สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปช่วงบ่ายของวันจันทร์ เดือนกันยาคม เดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ วันจันทร์ที่แปดนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ คนที่ห่างกันไปแล้วนะคะ ทุกคน คนที่มีประเด็นกัน มาดูกันนะคะ อาการเขาเป็นอย่างไร เขาทำอะไรอยู่ เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณบ้าง ดวง random คือดวงสุ่มนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีอะไร ธาตุดินน้ำลมไฟ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็คือดูได้ อันนี้ทำจิตใจให้สงบ อธิษฐานหรือนึกถึงหน้าเขาคนนั้น ก่อนอื่นหมอมินขอดูพลังงานของคุณก่อน คุณเป็นอย่างไรที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ ดวงสุ่มบางท่านตรงมากบ้างนะคะ ทุกคนบางคนตรงน้อย บางคนไม่ตรงเลย หมอมินอยากให้คุณดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิดดีกว่า ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ทิ้งไป ดูเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุดนะคะ อ๋อ ใบแรกเลยสามดาบ Three of Swords สามดาบ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะ นะคะ ที่ผ่านมาคำว่าที่ผ่านมาคือเมื่อ สามสิบ นาทีที่แล้ว เมื่อวานนี้ ห้าหก วันที่แล้ว เดือนที่แล้วก็คือที่ผ่านมาคือได้หมดค่ะทุกคน สามดาบหนึ่งนะคะ คำพูดอะไรก็ตามที่พูดจาทิ่มแทงความรู้สึกกันและกัน หรือเขาพูดจาทิ่มแทงเรา สามดาบยังแปลได้อีกคือเราเจ็บปวดและเสียใจมาก ไม่ว่าจะเรื่องจากคำพูด หรือการกระทำที่เขาทำ สามดาบยังหมายถึงแปลเรื่องเรื่องรักเราสองสามคนก็ได้ หรือเขาทำให้เราเสียใจนะคะ ทุกคนคุณมีเรื่องเสียใจแล้วกันที่ผ่านมาเนาะ นะอันนี้ธาตุลม ราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน The Empress ค่ะ The Empress ทุกคนคนเกิดวันศุกร์ ถ้าลักษณะตัวตนนะคะ สามดาบนี้ระวังเรื่องคำพูดบางทีอาจจะบางช่วงคือใจร้อนนะคะ ใจร้อนได้ด้วยใบนี้นะคะ คำว่าใจร้อนทุกคนร้อนไม่เท่ากันนะคะ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นลักษณะช่วงอายุประมาณนึงเราก็อาจจะฉันไม่ผิดฉันก็พูดเลย แต่ถ้าช่วงอายุที่เพิ่มมากขึ้น เราก็ยังใจร้อนอยู่ แต่ความใจร้อนของเรามันอาจจะลดดีกรีลงถูกไหมคะ เพราะว่าเราโตขึ้นประสบการณ์ก็มากขึ้น บางทีเราก็รู้ว่าไม่ผิดแต่จะพูดเพื่ออะไร พูดไปอาจจะมีเรื่องมีปัญหามีทะเลาะกันนะคะ คุณเลือกที่จะนิ่งก็ได้นะ ความใจร้อนของเราจึงหมอจึงแค่อธิบายฟังว่ามันร้อนไม่เท่ากันนะคะ The Empress ถ้าท่านใดได้บุคลิก Empress นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ The Empress ส่วนใหญ่นะคะ ตามตำราเลยอะทุกคนนะ เป็นคนค่อนข้างมีฐานะการงานการเงินค่อนข้างมั่นคง หรือบางคนอย่างน้อยคือดูแลตัวเองได้ดี เทพธิดาดาวศุกร์วดาววีนัสนะคะ อยู่ใกล้ใคร คุณ support คนนั้น ส่งเสริมคนนั้น แล้วส่วนใหญ่แม่หมอเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราส่วนใหญ่เป็นเสาหลักครอบครัว นะคะ มีแต่เราเป็นผู้ให้ นะคะ เป็น เป็นเสาหลักครอบครัวเนาะ คำว่าเสาหลักครอบครัว เสาหลักแฟน เสาหลักคนรัก แต่เราเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นเพศไหน แต่เรามักวางตัวดี รักใครเราก็ซื่อสัตย์จริงใจให้ใจ ให้มากๆ บางครั้งเราก็เจ็บค่ะทุกคน เห็นไหม สามดาบ แต่แน่นอนละค่ะ ความรักของเราการให้ของเราไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตอนนี้แม่หมอว่าสิ่งที่คุณให้ สิ่งที่คุณเจ็บ มันก็มีประสบการณ์นะเนาะ เราก็ต้องเติบโตไปตามภาวะนะคะ หมอว่าคุณนิ่งแล้ว เพราะคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับใครบางคน ส่วนใหญ่ The Empress ให้ไปหมดแล้ว เขาก็จะนิ่งๆ บางทีเป็นท่านั่งก็คืออยู่บนบัลลังก์ของเขาอย่างสง่างาม นะคะ ใบต่อมาค่ะ เด็กถือดาบ อันนี้ธาตุลมเหมือนกัน ตุลกุมเมถุน บางท่านคุยกับคนอายุน้อย อายุห่างกันนะคะทุกคน ถ้าเทียบกับ Empress เนี่ยอายุจะห่างกันมากเลย หมอตีไป เจ็ดปีบวก ห้าปีบวกอย่างเงี้ย หรือเริ่มจาก สามปีก็ได้นะ ไพ่มันขึ้น หรือความรักนี้ไม่ใช่ อายุน้อยเสมอไป บางทีเขาอาจจะอายุเท่ากับเราหรือมากกว่าด้วยซ้ำ แต่เนื่องด้วยแบบมีปัญหาไม่เข้าใจ พ่อแง่แม่งอน กรณีบางท่านคุณไม่ใช่พ่อแง่แม่งอนนะ ความรักมันจะมีใครบางคนนะคะที่เอาแต่ใจ เอาแต่ความคิดเห็นตัวเองฝั่งเดียว เพราะเด็กถือดาบในดื้อ หรือใบนี้มีคนสองคนอยู่นะคะ The Devil ค่ะทุกคน อันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืน หมอมินว่าแต่ถามว่าเจ็บไหม มันต้องมีเรื่องเสียใจละสามดาบขึ้นมาใบแรกนะคะ คุณยังคงคิดถึงยังพันธนาการกับใครบางคนอยู่ อาจจะพันธนาการเรื่องความรู้สึกก็ได้นะที่ยังคิดถึง พยายามแล้วนะที่จะตัดใจเด็กถือดาบนะอาจจะเป็นเรื่องราวที่พยายามตัดใจได้ด้วยความหมาย แต่ว่าเราก็ยังคิดถึงอะทุกคน เขาทำให้เราเจ็บแต่เราก็ยังคิดถึงบางคน แล้วเดวิลยังหมายถึงคุณอาจจะไปเจอความรักที่เขาเจ้าชู้ นะ ไม่ได้มีคุยกับเราคนเดียว หรือสาม The Devil เนี่ยสามดาบเนี่ย นะความหมายไม่ใช่อื่นไกลเลยค่ะ มันก็คือแปลตามหน้าไพ่เลยทุกคนนะคะ คุณอาจจะมีใจให้ใคร แต่ว่าคุณอาจจะไม่โสด แต่ถ้าคุณโสดแปลว่าเขาพันธนาการกับใครบางคนนะคะทุกคน อาจจะมา ก่อนเรา นะยังแยกย่อยอีกนะพันธนาการเนี่ยหมายถึงเขาอาจจะยังไม่โสดก็ได้ ไม่ว่าเขาจะบอกมีปัญหากันแบบนั้นแบบนี้ห่างกันห่างกันออกมา แต่เขาก็ยังไปไปมามาระหว่างคุณกับอีกคนนึง ความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเขาดึงใครเข้ามาก็ได้ค่ะ กรณีที่คุณเป็นคนมาก่อนดึงใครเข้ามา คุณอยากที่จะตัดนะ เพราะว่ามันพันธนาการสามเศร้าเนี่ยมานานและแบบนั้นก็ได้ค่ะ สองสามคนในความสัมพันธ์แบบนี้ได้ด้วย ถ้ากรณีนี้คุณก็พยายามตัดหรือนิ่งออกมาทั้งที่เราเจ็บ นะคะ เก้าดาบค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ เราไม่มีใครมารู้หรอก ไม่มีใครมารู้ความรู้สึกของเราหรอก เราแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ แทบจะเป็นซึมเศร้า นะคะ เอ่อ นะคะ สุขภาพไม่ไม่ค่อยดีนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ บางทีแบบ เมื่อก่อนเราก็ดูสมบูรณ์ ตอนนี้อาจจะผอมลงที่หมายถึงที่ผ่านมา คือเรามีภาวะความคิดมากนะคะ ทุกคน เอาง่ายๆเลยคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ขอสุดท้ายค่ะ ห้าดาบ เขาไม่เคยยอมรับผิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ หัวร้อนใจร้อน หรือแม้แต่ทำผิดอะไรบางอย่าง เขาไม่ยอมรับใบนี้นะคะ พอเราพูดกลับกลายเป็นว่า เอยเราเหมือน เขาจะคิดว่าเราเป็น เป็นฝ่ายหาเรื่อง แบบนั้นได้ด้วย แต่อย่าลืมค่ะเดมเพลสนี้ คุณสง่างาม คุณดูดี คุณมีความมั่นใจ มีความมั่นคงในสภาวะจิตใจทั้ง ทั้งการเงินทั้งดูแลตัวเองได้ดี หมอมีนว่าคุณกำลังอยู่ช่วงระหว่างฮีลใจ ฮีลความรู้สึกตัวเองมากกว่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมา แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณกำลังอยู่ในหมวดรักตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้ค่ะทุกคน ที่ผ่านมาเราบอบช้ำมาเยอะ มาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะ The Devil นี่คนเกิดวันพุธกลางคืนเนาะ ลืมพูดหรือเปล่าอ่ะมาดูกัน เขาเป็นยังไง ธาตุอะไร ราศีอะไร แล้วเป็นยังไงตอนนี้นะคะ เมื่อไม่มีกันและกัน เมื่อมีประเด็น เมื่อห่างกันมา เพิ่งห่างหรือเพิ่งมี หรือนานแล้ว เขาเป็นอย่างไรตัวเขา มาดูใบแรกเดทค่ะ อันนี้ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก บางคนคุยกับคนต่างชาติ บางท่านคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ บางท่านเพิ่งจบ บางคนอาจจะห่าง ห่างกันไปนานหรือจบไปนาน นะคะ The Death ค่ะทุกคน ไพ่จบออกมาเลย มาดูฝั่งเขาอีกนะคะ หนึ่งเหรียญ นะ ความรักนี้หมอมินว่าถ้าเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น ถ้าคุณมาฟังคลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดกับคุณนานแล้วก็ได้ อาจจะผ่านมาเป็นเก้าเดือนเป็นปีมากกว่านั้นก็ได้ ความสัมพันธ์หมอมินว่ามันจบแล้ว หรือคุณกับเขาก็ได้ค่ะ มาดูใบต่อมา อันนี้ธาตุดินกันผสมมังกร พฤษภมังกร หมอมินว่าเขาไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรใหม่ๆนะเกี่ยวกับการเงินการทอง สิบเหรียญ นะคะ สิบเหรียญธาตุดินเหมือนกัน ถ้าคุณเจอว่าเขามีแฟนแล้ว หรือความสัมพันธ์นี้มันไปไปมามา ยังไม่ได้เคลียร์แม่หมอว่าคุณเลือกที่จะจบค่ะทุกคน เลือกที่จะห่าง นะ แต่บางท่านคุณนั่นแหละค่ะเป็นแฟนเนาะ อย่างที่หมออาหมออ่านไปแล้วเป็นครอบครัวมาก่อน มั่นคงกับเขาดูแลเขาทุกอย่าง สองดาบค่ะ Two of Swords ถ้าภาพปิดตา สองดาบนี่หมายถึงไพ่สื่อสารได้ด้วย แต่มันไม่ได้สื่อสารไง มันปิดกั้นการสื่อสารกันไป พึ่งห่างพึ่งนิ่งนะปิดกั้นมีกำแพงหรือสุดท้ายคือบล็อกได้ด้วย และไพ่สองดาบเนี่ยบางท่านเป็นเรื่องพ่อแง่แม่งอนเรื่องความขัดแย้งได้ด้วยนะคะ ที่จริง แต่อีกประเด็นหนึ่งไพ่ทั้ง Devil ขึ้นมาสามดาบขึ้นมา หมอจะอ่าน หมอจะไม่อ่านไม่ได้ค่ะ มันออกมาลักษณะนี้คือ ถ้าเป็นลักษณะแน่นอนคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แน่นอนไม่มีใครอยากอยู่ นะคะคนที่อยู่ตรงกลางทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นฉันเสียดายทั้งอีกคนนึงรักพี่เหมือนเสียดายน้องนะคะ อยู่ละหลักอยู่ลักษณะเช่นนี้ ไม่ว่าคุณจะถูกดึงเข้าไปหรือ เขาดึงใครเข้ามาคุณถ้าลากยาวไปหมอว่าคุณพิจารณาแล้วล่ะ คุณไม่อยากอยู่ในหมวดนี้นะคะ ความดีทั้งหลายเขาไม่เห็น ห้าไม้เท้าค่ะ หมอเห็นเป็นประเด็นที่สองนะคะ ประเด็นที่สองคือคุณทั้งคู่ไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือคนคนนี้คุณเห็นไหมใครเป่าหูอยู่ นะคะ มีไหมคะที่เราเป็นคนที่ให้ เป็นแฟน เป็นสถานะครอบครัว เป็น The Empress จริงใจกับเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาไปเชื่อคนอื่น เชื่อคนหมู่มาก นะคะ บางท่านเป็นเรื่องคนหมู่มากเข้ามาวุ่นวาย ทำให้เรามีปัญหาประเด็นกันห้าไม้เท้า อันนี้แม่หมอแยกแยกย่อยให้นะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยความหมายคือใครที่เข้ามายุ่งเกี่ยว แล้วแต่บางท่านเป็นบริบทไหนนะคะ ทุกคนยกตัวอย่างบางท่านเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าอยู่ในครอบครัวใหญ่ นะคะ หลายคนก็หลายความแบบนั้นนะคะ คุณพี่คุณน้องเพื่อนฝูง บางคนเป็นลูกติด แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดคือคุณทั้งคู่ไม่เคยเข้าใจกัน นะ แต่ภาพนี้มันมีคนเป่าหูนะคะทุกคน อืม มีคนยุแยงตะแคงรั่วไหมได้ด้วยนะคะ ทั้งที่เราก็มีปัญหาอยู่แล้ว เด็กถือดาบขึ้นมาทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาคนนี้สืบส่องคุณอยู่ตลอด เขาไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนไพ่พวกนี้อาจจะต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานคลิปเดือนที่แล้วได้ด้วยบางท่าน บางคนก็เป็นประเด็นใหม่เลย แต่แน่นอนสิ่งที่หมอเห็นคือเขายังสืบส่องคุณอยู่ คนนี้ค่อนข้างมั่นใจมากๆเอาแต่ใจ นะคะไม่เคยยอมรับฟังเลย แถมยังเชื่อคนอื่นอีกสี่ดาบ การที่หายไปนิ่งไปนะคะทุกคนเห็นไหม ถ้าปกติเขาเป็นคนแก่นๆล่าเริงแจ่มใส นะคะ แต่ท่านอยู่กับตัวเองคุณเห็นไพ่ไพ่ไหมคะท่านั่ง สันเข่าแล้วก็นิ่งแล้วก็คุ้นคิด เขาคิดถึงคุณนะ นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาคิดไม่ตกอ่ะ คิดวกวนอยู่ตรงนั้นแหละคิดไปก็ส่องคุณไป นะ หกไม้เท้าถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จอันนี้ธาตุไฟเมษสิงหนู มีธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุดินกันผสมมังกร นะคะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก และอันนี้ธาตุไฟนะ เมษสิงหนู คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมีคนตามเยอะๆนะคะ เป็นอาชีพที่มีคนรายล้อมนะคะทุกคน เป็นคนที่อยู่ในแสงสีเสียงมานะ หรือในที่ทำงานเขาก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนเก่งอะนะคะ ในในความสัมพันธ์อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะก็ได้ แต่แน่นอนละไม้เท้าเขายังถือคุณไว้คนเดียว ไม่น่าเชื่อนะบางคนเจ้าชู้แต่มีแต่แบบมีคนแบบที่หนึ่งอยู่ในใจ แต่แน่นอนละค่ะ ไม่มีใครอยากเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าคำว่าที่หนึ่งมันต้องมีที่สองสามสี่เราอยากเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณ มาดูมาอ่านใจเขาดีกว่าค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง มาดูใบแรกเลย แปดเหรียญ นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้เขาคิดนะคะว่าตอนนี้คุณอาจกำลังโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินเพราะควีนถือไม้เท้าก็ออกฝั่งคุณ หรือความรักนี้แน่นอนละค่ะ เขาถ้าความคิดของเขาเขาอยากกลับมาแล้วเสมอต้นเสมอปลายมาโฟกัสที่คุณ เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวไหมนะคะ หรือถ้าเป็นตัวเขาเขาอาจจะคิดว่าเขาสนใจแต่วัตถุทรัพย์สินเงินทองหรือหน้าที่การงานการเงินเป็นพิเศษ ไม่ได้สนใจคุณ นะคะ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเป็นเรื่องที่เขานิ่งเขาไม่สนใจเขาไปโฟกัสแต่เรื่องตัวเองก็ได้ มาดูต่อมาค่ะ อ่า สองดาบขึ้นมาทั้งตัวเขาและฝั่งตรงนี้ ณ เวลานี้คนคนนี้คิดถึงคุณนะ แต่อารมณ์ประมาณว่าสับสน สับสนยังไง บางคนนิ่ง บางคนห่างไปนาน บางคนอาจจะตัดจบกันไป เขากำลังคิดว่า จะทักมาดีหรือไม่ทักดี จะคุยต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะเอายังไง คือนี่แหละค่ะ อารมณ์สับสนซับซ้อน อารมณ์คิดเยอะ แต่นั่งอยู่ตรงหิมะท่ามกลางนี้ แม่หมอว่าเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะ รู้สึกเหงา อาจจะมีงานเป็นเพื่อนไหม ถ้าทำแต่งานคนคนนี้นะคะ หรือที่ผ่านมาแม่หมอขอขยายไปนี้เนาะ อืม สองไม้เท้าค่ะ เจอสองดาบ เจอสองไม้เท้า บางคนคุยกับคนทางไกล นะคะ คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละรัฐ คนละประเทศ หรือคนต่างชาติ หรือคนไทยที่ไปทำงานไกลๆ แต่ไม้เท้ายังหมายถึงงานได้ด้วย บางท่านอยู่ใกล้กันนะคะ ตึกเดียวกัน บ้านไม่ได้ไกลกัน แต่มันเหมือนคนแปลกหน้าเนาะ เวลามีปัญหาไม่คุยกัน คนคนนี้ที่ผ่านมา ถ้าจะเป็นเรื่องรักนะคะ แม่มองว่าเขาโลเล เขาลังเล นะคะ แต่ตอนนี้ในใจลึกๆ ไม้ตรงเนี้ย เขาไม่ได้จับสองแล้วนะคะ จับอันเดียว ถือลูกโลก แล้วมองไปข้างหน้า มอง มองตึกด้วย คนคนนี้ถ้าคุณคบกับเขาแล้ว หรือยังไม่คบก็ตาม เหมือนเขามองว่า ถ้ากลับมาคราวนี้ เขาอาจจะอยากคบกับคุณจริงๆ จังๆ ใส่ใจเป็นพิเศษ นะคะ เสมอต้นเสมอไป ถ้า ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นี้ ไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่น หรือถ้ามีเรื่องบาดหมางไม่เข้าใจกัน แม่หมอว่า เขาจะสอบลงค่ะทุกคน อ่า แต่ถ้าเป็นเรื่องแบบ สองสามคนแม่หมอว่าตอนนี้แน่นอนละ เรา เรารักตัวเอง เราเลือกตัวเองถูกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คนนี้น่าจะกำลังคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ คือใจเขาเลือกแล้วอะนะคะ ถือคุณไว้ในมือนั่นแหละ ถือไม้เดียว แต่ว่า The Tower ค่ะ คนเกิดวันอังคาร แต่ว่ามันพังอะทุกคน บางท่านทะเลาะกันพังเลย นะคะ อารมณ์ร้อนหัวร้อนใส่กัน หรือ เอาง่ายๆนะคะ รูปตึกพังเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีเนาะ อย่างแรกเลย ถ้าคุณยังไม่ได้มีสถานะ มันก็ใจพังอะทุกคน เนาะถ้าคุณรู้ว่าเอาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว หรือแม้แต่สถานะเราเป็นแฟน เป็นคนมาก่อนเป็นครอบครัว อันนี้ยิ่งอะไรเลยค่ะ ยิ่งเด่นเลยว่าทำให้บ้านพัง ครอบครัวพัง แต่อีกประเด็นหนึ่งนะคะ คุณคุยกับเขามา อ้าว เพิ่งไปโป๊แตกจับได้ว่าเขามีคนของเขาแล้วหรอ อีกคนนึงแล้วหรอแบบนั้นนะคะ อืม แล้วก็ไม่ชัดเจนสักทีอย่างนั้นได้ด้วย เขาคิดว่าเขาทำพังแล้ว รอค่ะทุกคน เขายังคิดถึงคุณ ในตอนนี้หมอมินว่าคนคนนี้คิดหลายอย่างในหัวเขา เด็กถือเหรียญ เขายังคีบคุณไว้เลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยนะคะ คนคนนี้นะคะ ทุกคนไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ตามเด็กถือเหรียญมักเป็นคนที่เรียนรู้ หาประสบการณ์นะคะ มุมานะเรื่องเงินเรื่องงานแม่หมอพูดเรื่องนี้นะ นะคะ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านโตกว่า โตกว่าวัย แต่ไปมุ่งเน้นเรื่องเงินงานเป็นพิเศษ เขายังถือคุณไว้นะ ที่จริงเขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณ แต่ถ้ายังถ้าเลิกกันไปแล้วนะ หกไม้เท้าขึ้นฝั่งเขาและในใจนะ คนคนนี้อยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์และมุ่งเน้นที่คุณ ใส่ใจคุณคือชัยชนะคือคุณนะคะ คือพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดแบบนั้นนะคะ คุยกับคุณทุกทุกวันเป็นสเต็ปมา ถ้าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำหรือใบนี้คืออยากกลับมาแหละ คุณได้ใจเขานะ แม่หมอว่าเนี่ยชัยชนะคือคุณนะคะ อัศวินเหรียญ ไม่ว่าห้วงเวลาไหนที่ผ่านมาที่นิ่งไปนะทุกคน คนคนนี้อยากเดินทางมาเจอคุณก็ได้นะคะ หรือถือเหรียญในมือกำลังครุ่นคิดอยู่ จะคุยกับคุณยังไงดี จะทำยังไงดี จะเข้าหายังไงดี เพราะที่ผ่านมาบางทีมันพังไปแล้ว พังเพราะอะไรก็ตาม แต่ก็คือพังนั่นแหละค่ะทุกคน เขาก็กลัวว่ามันจะเหมือนเดิมไหม จะต่อกันติดไหม ก็เลยครุ่นคิดเรื่องของคุณ อย่างหนัก หนึ่งถ้วยค่ะ ใจลึกๆหมอมินว่าคนคนนี้อยากได้โอกาสจากคุณถ้าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้ว แต่ใจอะหมอว่าเขาไม่ได้อยากเลิกหรอก แต่ถ้า ถ้ามันห่างกันแล้วเลิกกันแล้ว คืออยากได้โอกาสจากคุณหนึ่งถ้วย อยากได้โอกาสใหม่ๆจากคุณ อยากขอโอกาสจากคุณ เพราะว่าอะไรคุณคือความอบอุ่น สิบถ้วย คุณคือความรัก ถ้าท่านใดเป็นยิ่งเป็นแฟนเป็นครอบครัวไพ่นี้นะคะ เห็นไหม มีลูกด้วยกันแล้ว หรือความรักความสัมพันธ์บางท่านรักเพศเดียวกันไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีลูกมีเต้าค่ะ อ่ะ แม่หมอขยายไปทีละสเต็ป คือคุณทำให้เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกเติมเต็ม อยากเป็นครอบครัว ครอบครัวคือเราสองคนก็ได้นะคะ ถ้าท่านใดเป็นหญิงชายอย่างเงี้ย อ่ะ ก็คืออยากสร้างอนาคตกับคุณ แต่ถ้าท่านใดยิ่งเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เต็มๆเนาะนะคะ เขากลัวที่สุดคือกลัวคุณหันหลังแล้ว แปดถ้วยเนี่ยเป็นภาวะที่หันหลังแปลว่าถูกบีบคั้นทางความรู้สึกนะลองคิดดูนะ แปดถ้วยนี่เรารักเขา ที่เราเดินออกมาแปลว่าเราเสียใจอย่างหนัก เราถอดใจ เราหันหลัง เราไม่ได้หมดรักอะ เราเหนื่อย เราหมดแรงนะคะ นะไม่ว่าเรื่องขนาดเรื่องงานเราทำเต็มที่แล้วถ้า เขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังที่เดิม นะคะ มานานแล้วก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอว่าคุณก็มีสิทธิ์ถอดใจความรักเหมือนกันแต่ถ้าเขาเป็นคนที่เดินออกมาเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่แปลว่าเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ด้วยค่ะใบนี้ หรือเขาไม่ได้เลือกตั้งแต่ต้น The Lover ค่ะแน่นอนแหละอันนี้ The Lover ถ้าตามตำนานนะคะทุกคนที่จริง The Lover มันเป็นรักที่เลือกแบบอารมณ์ของแบบใจ แน่นอนแหละถ้าคุณบอกเออ ไม่มีมันก็เลือกด้วยใจหมดแหละหมอมินนะคะมันมันแบ่งอีกนะคะใจก็คือ คือเป็นยังไงฉันก็แบบ มัน อารมณ์แบบ ยังไงอะใจ นะคะอารมณ์แบบ จะผิดจะถูกฉันก็ชอบตามใจฉันนะคะทุกคนพอคบสักพัก ไม่ว่าจะอะไรคบไปสักพักหนึ่งนะคะตัวตนออกอะไรออกพึ่งเหตุผลก็จะเริ่มตามมานะคะไม่ไม่เหมือนแบบสิบถ้วยหรือสองถ้วยนะคะ อันนี้ความรู้สึกมันมีทั้งมีเหตุผลทั้งหัวใจแต่นี้มันแบบอารมณ์ที่แบบ ชอบล้วนๆจะผิดจะถูกฉันก็ชอบนะคะ แต่สักพักหนึ่งมันก็จะมีเหตุผลอะไรตามมาหมดแหละ ความรักนี้มันมีรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ถามว่าเขามีใจคิดถึงคุณไหมคิดถึงแต่หมอมินว่าเขาพยายามเคลียร์อะไรบางอย่าง นะคะหรือถ้าดึงเข้ามาแม่หมอว่าตอนนี้เขาน่าจะคิดว่าเขาตัดสินใจผิดพลาด ถ้าคุณอยู่ในแบบหมวดแบบนี้มานานเห็นไหม นะคะแบบสองสามคนเนี่ยแม่หมอว่าคุณก็คงไม่อยากอยู่ละคุณก็คงเดินออกมาเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน นะคะ The Star นะคะชาวราศีกุมธาตุลม ใบนี้คุณยังเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะทุกคนใบนี้เขาอยากได้โอกาสจากคุณ The Star หมายถึงเทกันไปก็ได้นะแต่ถ้าพวกโยกกับหนึ่งเนี่ยใจลึกๆเขามีความหวังลึกๆว่าอยากจะได้โอกาสจากคุณ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Emperor คุณคิดอย่างหนักเหมือน Queen ถือไม้เท้าฝั่งคุณเลยบางคนคุยกับคนต่างชาติ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ง้อคนยาก ถ้ามีปัญหาแล้วนานๆคุณจะได้คำขอโทษมันไม่ได้แปลว่าคำพูดก็ได้นะเขาอาจจะง้อคุณวิธีอื่นได้ด้วย Emperor นะคะค่อนข้างปากแข็ง อีโก้หนักด้วยตอนนี้นะคะเก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน ถึงแม้เขาจะมีเสน่ห์ดาวล้อมเดือนมีคนลายล้อมเขาอยู่มันไม่ทำให้เขาอบอุ่นและเติมเต็ม เพราะอะไรคะเพราะเต็มมาหมดแล้วสิบถ้วยพวกนี้เห็นไหมคะคุณเท่านั้นที่เห็นไหม มีหนึ่งถ้วยเห็นไหมเข้ามา หนึ่งถ้วยบวกเก้าก็คือเข้ามาเต็มสิบถ้าที่ผ่านมาถ้าคุณเป็นแค่คนคุยก็ได้อายกตัวอย่าง เขาก็คิดว่าไม่เป็นไรคุณหายไปสักคนแรกๆคุณอาจจะเคยคุยกับเขาบ่อยๆ นะคะกระตือร้นในความสัมพันธ์แต่เขาไม่ค่อยชัดเจนพอคุณหายไปปุ๊บ เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยคิดนะคะตอนคุยกับคุณไม่เป็นไรฉันมีเสน่ห์มีคนคุยเข้าหาเยอะแยะมากมายมีเงินมีทองมีอะไรก็ตามมีเสน่ห์เงินมีเงินด้วยอย่างเงี้ย แต่พอคุณหายไปมันเห็นไหมไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไรไม่รู้ว่าเขาอยากต้องการอะไรเขาต้องการถ้วยเดียวของคุณคือเข้ามาทำให้เขาอบอุ่นเห็นไหมเป็นสิบถ้วย นี้ก็ได้นะเห็นไหมคะมันเต็มหมดแล้วที่ใจของเขาคือคุณเท่านั้นนะคะหนึ่งเดียว นะคะแล้วเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้บางท่านเป็นเรื่องพ่อแง่แม่งอนไม่เข้าใจกัน แต่เขาไม่ค่อยง้อคุณ แต่ตอนนี้คุณก็คงไม่ตามแล้วล่ะทุกคน นะคะแม่หมอเขาค่อนข้างคุ้นคิดเรื่องของคุณอย่างหนัก จะทำยังไงจะง้อวิธีไหนจะพูดยังไงดี เพราะเขาก็ค่อนข้างฟอร์มเยอะเห็นไหมอะพูดมาเลย ลึกๆแล้วเขาอยากง้อคุณนะไพ่พวกนี้ขึ้นมาบ่อยมากนะแม่หมอว่าอยากง้อก็ง้อเถอะค่ะ <laughs> โอ้ The Death นะคะบางคนเขากำลังคิดว่าคุณคุณเงียบไปหายไปหรือมีประเด็นเนี่ยเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยตามเขา มันจบไปแล้วหรือเปล่าเขาอาจจะคิดมากก็ได้นะคะแต่กรณีบางท่านคือไพ่มาเต็มเลยนะมันจบไปแล้วแต่เขาก็อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นแหละ อ่าวันนี้ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะทุกคน เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากกลับเข้ามาแล้วก็กระตือรือร้นมาตื้อง้อคุณหรือใบนี้เขาบอกว่าเขาหัวร้อนใจร้อนไม่เคยยอมรับฟังเหตุผลของคุณเอง นะคะ เอาแต่ใจ เรมเพลสค่ะทุกคนไม่เขาไม่สามารถลืมคุณได้ นะเขาเจอสิ่งที่ใช่แล้วอะเดมเพลสเนี่ย นะแต่เขารักษาความรักดีๆไว้ไม่ได้ก็ได้เป็นเพราะการกระทำของเขาถ้าเป็นการกระทำเรื่องคำพูดเรื่องหัวร้อนก็ตัวเขาหรือแม้แต่ความรัก ที่เขาแบบไม่ได้ชัดเจนกับคุณแต่แรกอันนี้นะคะหรือแม้อีกประเด็นสุดท้ายเลยเป็นรักเราสองสามคนเนี่ยแหละที่เขาไม่ได้เลือกอะไรค่ะทุกคนแม่หมอเห็นเห็นไพ่ขึ้นมาหลายอันคือไม่เลือกใครคือ อยากได้ทั้งสองคนมันไม่มีนะคะ ไม่มีใครอยากอยู่แบบนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเดอะมูนชาวราศีมีน คนเกิดวันจันทร์เขาบอกว่าเขาทุกข์ใจมากตอนนี้เมื่อไม่มีคุณชีวิตก็ไม่สดใส คือเขารู้แล้วว่าคือคุณเท่านั้นนะที่เขาทำที่เข้ามาทำให้อบอุ่นเข้ามาเข้ามาทำให้ใจเขาเติมเต็มมีความสุข เขาอยากโฟกัสที่คุณอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทให้คุณถ้าที่ผ่านมาเขาไม่ได้สนใจ ตอนนี้เขาสืบส่องแต่คุณมากๆเสพติดการสืบส่องและอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ตอนนี้เขาอาจจะหมุนเงินอยู่ก็ได้ไม่มีตังค์นะคะ แปดถ้วยค่ะทุกคน คุณจากเขาไปแล้วหรือเปล่าหันหลังหรือยังแต่ถ้าเขาเป็นคนหันหลังมาเขาอยากได้โอกาสจากคุณ นะสี่ดาบเขาบอกตั้งแต่ที่หายไปนิ่งกันไปนะเขาไม่มีความสุข แต่อาจจะเป็นฟอร์มเยอะอีโก้หนักด้วยนะคะ เก้าเหรียญ ชีวิตของเขาเขาบอกว่าตอนนี้ โดดเดี่ยวนะเก้าเหรียญมันมันไม่ได้อบอุ่นนะคะทุกคนเก้าเหรียญนะ อืม นะ คนคนนี้คิดถึงนะแต่แค่เก็บอาการค่ะเก็บความรู้สึก คิงเหรียญ เขาก็ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เหมือนกัน The Devil พันธนาการอยู่ เอ่อนะคะทุกคนไพ่ขึ้นมาหมดเลยนะถึงแม้จะคิดถึงแค่ไหนแต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่เคลียร์มันก็จะยากที่จะอยู่ด้วยกันเนาะ นะคะณเวลานี้ เก้าไม้เท้าค่ะ ถ้าเขาทำผิดอะไรกับคุณแม่หมอว่าคุณกับเขาบล็อกกันไปด้วยไหม แล้วเก้าไม้เท้ามันมีกำแพง แล้วเก้าไม้เท้ายังหมายถึงทำอะไรผิดแล้วไม่ค่อยกล้าสู้หน้า แต่ตอนนี้มานั่งครุ่นคิดเรื่องของคุณอย่างหนัก คือถ้าจะกลับเข้ามาคุณน่าจะตื้อยากง้อยากมีกำแพง อะไรหลายอย่างหรือเขายังไม่เคลียร์ แต่ถ้าแต่ถ้าเขาโสดคุณไม่โสดคือมีคนที่คิดถึงคุณมาก แต่มันไม่สามารถมองอนาคตไปได้นะคะทุกคน ใบนี้ เราจงรักคนของเรานะนะคะ มีความรักอยู่แล้ว ให้เราโสดก่อนหรือให้เขาโสดก่อน เราจะได้ไม่เสียเวลา หกดาบค่ะ เขาอยากกลับมาลงลำเรือเดียวกับคุณ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้เมื่อก่อนเป็นคุณที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว ณ เวลานี้แม่แม่หมอว่าเขาก็อยากกลับมาพยายามเพื่อเพื่อคุณบ้าง วิวค่ะ คนเกิดวันพฤหัส กงล้อแห่งโชคชะตา เขาอยากให้โชคชะตาหมุนกงล้อเห็นไหมคะ อย่างที่หมอมินพูด อ่า แน่นอนแหละ บางคนบอก อืม โชคชะตานี้ขีดเขียนมาแล้ว อ่า หมอมินชอบไพ่จริงๆนะคะ ทุกคนชอบไพ่ยิปซีคนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่หมอมินไม่ใช่คนแบบศรัทธา หมายถึงว่าศรัทธา แต่หมอไม่ใช่คนงมงายนะคะ เป็นคนที่แบบมีเหตุมีผลนะคะ ทุกคนมาดูดวงกับหมอเหมือนกันนะคะ หมอก็จะดูตามไพ่แหละนะคะ จะแนะนำให้คนตามเหตุตามผลตามปัจจัยค่ะ คนคนนี้คล้ายๆว่าที่ผ่านมาทำไม่เต็มที่ก็เลยรอโชคชะตา หมอมินว่าคนเราเกิดมาอาจจะบางคนบอกว่ามีอะไรขีดเขียนไว้ใช่ แต่ตัวเราเป็นคนกำหนดทิศทางชีวิตเรานะทุกคนนะถึงแม้เขาเขียนเขียนมาหรือคุณไปดูโหราศาสตร์ ท่านจะบอกว่าเออข้อเด่นเรายังไงข้อดียังไงข้อเสียยังไง เพราะให้เรารู้ข้อเสียเราจะได้ทำข้อเสียของเราให้ดีขึ้น ดูดวงไม่ใช่เป็นไปตามดวงดูดวงเพื่อให้เราได้รู้จุดดีของเราและข้อเสียของเรา ถ้าถ้าดูอย่างเงี้ย ถ้าเขาเป็นคนหัวร้อนใจร้อนหมายถึงถ้าเขารู้นะคะ เขาก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนิสัยเนี้ย จะได้อยู่กับเราได้ ถ้าไม่ปรับปรุงแก้ไขจะอยู่กับใครก็ไม่ได้นะคะ แบบนั้นล่ะค่ะ จะดูว่าเออใจร้อนหัวร้อน เราก็ต้องซอฟลง มีเหตุผลมากขึ้นนะคะ คนคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเต็มที่ เขาเลยคาดหวังให้โชคชะตาหมุนกลับมา แต่แม่แม่หมอไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะคะนะเพียงแต่เขาไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ หรือถ้าใช่แล้วเขาก็บอกว่าไม่แคล้วกัน คู่แล้วไม่แคล้วกัน ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะทุกคน หนึ่งเหรียญ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ มีใครบางคนรอวันเคลียร์ใจ รอวันหวนคืน และคิดถึงคุณมากๆด้วย สุดท้ายนะคะ ณ ตรงนี้ แต่บางคนเป็นเรื่องความไม่พร้อมของเขาที่แม่แม่หมอลืมพูด คนนี้อาจจะโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงาน คุณเห็นว่าไพ่ตีขึ้นมาตลอดเด็กกับ Empress เขาอาจจะเป็นคนที่คำว่าเด็กแม่แม่หมอไม่ได้หมายถึงอายุน้อยอย่างเดียวนะ บางทีอายุอาจจะเท่าคุณ คำว่าเด็กหมายถึงไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงินของเขาก็คือเป็นไพ่ที่แบบ เอาง่ายๆค่ะ เหมือนการเงินการงานของเขายังยังเป็นไพ่แบบ เงินน้อย หรืออะไรที่ไม่ได้ยังไม่ได้เท่าเรา แต่เราเป็น Empress แล้ว มีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างมั่นคง เติบโตในหน้าที่การงาน เขาอาจจะอยากทำงานเยอะๆ เก็บเงินมากๆ จะได้ ตีคู่เสมอเรา หมายถึงเท่าเทียมเรา ไม่ว่าจะเรื่องฐานะการงานการเงินอะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะ นะหรือเขาไม่พร้อมเรื่องงานเรื่องเงินมีภาระเยอะ แล้วลึกๆก็เลยคิดว่าเออถ้าคุณคือใช่แล้วคงไม่แคล้วกันหรอก เก็บเงินเก็บทองอะไรก็ตามให้มันพร้อมก่อนแล้วค่อยได้โอกาสแล้วค่อยเข้าหาคุณใหม่ก็ได้ บางคนเป็นเรื่องนี้ก็ได้ ขอบคุณมากมายค่ะสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิน มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ